ชีวิตแต่ละคนต้องพบเจอเรื่องราวที่ต่างกันไป ถ้าเราไม่ได้ไปยืนที่จุดๆนั้น เราก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจถึงความรู้สึกของเขา แค่เราพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน และทำมันให้ดีที่สุด ชีวิตเราก็จะมีความสุขได้ เราลองมาฟังนิทานเซนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ
นิทานเซนเรื่องอีกฝั่งหนึ่ง วันหนึ่งอุบาสกหนุ่มได้เดินทางมาถึงริมแม่น้ำอันกว้างใหญ่ มองแม่น้ำนั้นอย่างไร้ความหวังที่จะข้ามไปอีกฝั่ง เขาเสียเวลาครุ่นคิดหลายชั่วโมง เพื่อจะหาวิธีข้ามแม่น้ำนี้ พอเมื่อตอนที่เขาจะล้มเลิกความตั้งใจที่จะข้ามแม่น้ำนี้ เขามองไปเห็นฤาษีตนหนึ่ง อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ อุบาสกผู้นั้นจึงตะโกนถามฤาษีว่า ท่านผู้เจริญ ท่านบอกข้าได้ไหม ว่าข้าจะข้ามแม่น้ำนี้ไปอีกฝั่งได้อย่างไร ฤาษีคิดอยู่ครู่หนึ่ง มองไปที่แม่น้ำแล้วตะโกนตอบไปว่า เจ้าหนุ่ม เจ้าน่ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว